สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่คุ้มเจ้าเมืองนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ข้างในคุ้มเจ้าเมืองก็จะเป็นบ้านอ่าบ้านโบราณนะครับ ที่เป็นของเจ้าเมืองนะครับผมก็จะอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็มีรั้วก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นบ้านโบราณอยู่ข้างในนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสี่แยกหอนาฬิกาจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะเป็นกลางเมืองเลยนะครับนี่ครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหอนาฬิกานะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ แดงๆนะครับ ก็จะเป็นไปรษณีย์ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะเป็นแบบส่งของไปรษณีย์อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตรงนั้นก็เป็นศูนย์บริการการท่องเที่ยวนะครับ
ท่องเที่ยว
ก็จะเป็นแบบมีรถบัสแล้วก็ รับส่งผู้โดยสารเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนที่เราจะไปในตอนนี้ก็คือตลาดอินโดจีนนะครับ
เราจะไปช้อปปิ้งที่ตลาดอินโดจีน
เราก็จะไปช้อปปิ้งนะครับ ก็ตามมาเลยนะครับ ตลาดอินโดจีนก็จะไปดูว่ามีของอะไรบ้างนะครับ อยู่ที่ตลาดอินโดจีน เดี๋ยวเราก็จะไปให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ตามมาเลยนะครับ บ๊ายบาย